จะไม่ใช่คนดูแล้วก็อะไรก็เถอะนะครับ
เป็นผี
เป็นผีที่เล่ร่อนอยู่ตามนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่าอ่าผมได้ใส่
เบื่อ
shader อะไรเต็มเลยนะก็ ไม่ต้องห่วง
โอ้ยอ่ะวะเนี่ย
นี่ก็ทำ
เอ อเดี๋ยวนะใช่ใช่ใช่รถไฟรถไฟ
ทรีดีเนอะทรีดี ครับบอย
อ่าใช่อืม
จะมันทำเชี่ยวะเนี่ยตรงนี้นี่เนี่ย
อ๋ออ๋อ
เยอะ
เย้ย
อ๋อ
เย้ย
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูฟังฟังฟังไฟก่อนนะ
เย้
สี่ยี่สิบสี่หกห้าสามสิบหกหกสามสิบหก
ย มันมาทางนี้ก็ได้
หกเจ็ดสี่สอง
เออ
เจ็ดชุดเลยเหรอ
ชุดเลยเหรอ
เจ็ดชุดเลยเหรอ
จะชุดเลยเหรอ
เยอะจังวะ ทำเจ็ดชุดเลยเหรอวะ
ทางรถ ทางรถไฟก็วางไม่ครบเจริญพร
ทำรถไฟไงวะกูลืมว่าสัตว์เดี๋ยวนะ
โอ้ยง่ายใช่
โอเคเจอแล้ว
ตอนนี้บ้านไฟไหม้เว้ย
สัตว์ใช้เหล็กเยอะจังหายเลย
ภารกิจออกตามหาน้องม้าน้องม้า
เก็บของกันอันนี้ไม่สำคัญนี่ นี่
อืม
นี่นี่
ไม่สำคัญ
ซันฟลาเวอร์ ของเต็มเลยเว้ยตอนนี้
นี่เสร็จละโอเค ได้สามชุดมาก็ดีแล้วไปต่อ ขี้ยุงหัวควยแม่งก็เย็ดไหมมาจังเลยวะ
เออเจอม้าละเย่
เย
เย็ด็
ด
อ่าแต่ม้าตัวหายไปไหนวะโอเคม้าอยู่นั่น
จะพูดจะพูดจะพูดกันเลยฮะ
ใช่ไหมอ่ะ
เท่าไหร่วะห้าร้อยกว่าใช่ไหมใช่ห้าร้อยยี่สิบห้าโอเค
ห้าร้อยยี่สิบห้า
ไอ้เชี่ยแม่งก็
เป็นเป็นอะไรเป็นเบาได้เบา
ไอ้เชี่ยทำตัววันนี้น่าหีหายเลยเว้ย
เบาได้เบาเว้ย
โอเค
เอาชีวิตรอดนะครับไม่ได้ live stream นะคนที่บอกว่าจะโปรโมทแบบนั้นก็อะไรนะลง map ไม่ได้นะครับผมมันน่าจะไม่ตรงกันมั้งปลูกผักสวนครัวนะครับ อีอี นี่เนี่ย จะกึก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 
รถไฟนั่งกี่คนวะ
ทำไม
นั่งคนเดียวใช่ไหมรถไฟอ่ะ
กึก ได้คนเดียว
บรา
กึก กึกกึก วางนี้ทีไรพี่จะตกทีนะ
เออมานี่
ฆ่าไปเรียบร้อยแล้ว วิสามันเรียบร้อย
เอาเข้าให้ น่ารัก น่ารักเอาไปอันหนึ่งไปเอาม้าหาย โอ้ยเอามา
เมื่อไหร่เหล็กจะครบนะ
จ๋า
ไม่มีเหล็กกันเลยเหรอไอ้พวกคนตีนชาติหมาพวกนี้
มี กูไปทำหมดแล้ว
ตั้งชื่อยังไง
กูไปทำหมดแล้ว
คือทำอะไรวะน่ะบ้านเราก็ไม่ปลูกต้นไม้เลยอะไรวะ
ขอ name tag ได้ไหมอ่ะขอ name tag ได้ปะ
เอาไปเถอะไอ้เหี้ย ไปกูไม่ใช้เหี้ยหรอกสัตว์เอนชาร์จกูก็ใส่ในเอนชาร์จเนี่ยที่เกียจไป
ต้องใช้ Anvil เว้ย
ตั้งชื่อน้องไงอ่ะ
ใช้
สวัสดีครับ
ต้องใช้
ท่านสมาชิกชมรมคนชอบหี
Anvil แล้วก็ตั้งชื่อ
ฮะ
ใช้ต้องใช้ Anvil เว้ย
ไปทำ Anvil แต่ Anvil ตอนนี้เหล็กหมดแล้วเพราะพี่ทำรางไฟหมดแล้ว
ไม่ใส่ชื่อม้าไม่ได้เหรอ
ใช้ได้
แต่คิดได้แต่ไม่ตอนนี้ไม่มี
ยังไงอ่ะ
Anvil
กูก็อุตส่าห์หาเหล็กมาให้พวกมึงก็ไปใช้กันเนาะ
ใช่ก็นี่ไงจะทำนี่ไงจะทำทางนี่ไงประมาณสักประมาณสิบตัวสิบยี่สิบตัว โอ้หกสิบ
เอ๊ะเชือกทำยังไงนะ
ขนแก่หนึ่งชุดเลยเหรอ
เชือกมันต้องใช้สลามซึ่งมันแย่มาก
ถ้าดูดี ฮะใช้สลามด้วยวะเชือกเคี้ยใช้สลามวะเชือกเคี้ยใช้สลามวะ
มีรถแท็กซี่ ใช่เชือกมันใช้สลาม ไม่มันใช้สลามบอลนะ
เชือกอยากใช้สลามบอลวะ
มันใช้ไงซึ่งหนูไม่มีไง
รางรถไฟโอ้ยเร็วมากเลยรางรถไฟเปิดเสร็จ
ค่อนข้างจะพูดน้อยพอสมควรนะครับ เพราะไม่มีอะไรให้พูดแล้ว
นี่
มันมีชุดเกราะผมทำบ้างสิ
อย่าแย่งเหล็กกูจะหาเหล็กมาไม่ได้ไม่
อะไรอยู่ไหนอะ
กูทำชุดก่อนแล้วมึงจะเอาเหล็กไปทำอะไรก็ได้กูทำละ
เดี๋ยวขอขอขอนิดเดียวขอนิดเดียวขอนิดเดียว
เหล็กหมดแล้วเหล็กหมดบ้านแล้ว
ขอนิดเดี
ไม่ตอนนี้พวกกูทำ
ยว
ไอ้คนคนนอนคนนอนก่อนคนนอนก่อนนอนก่อนนอน
อยู่อยู่ใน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 ที่เตาเผาอยู่ในเตาเผาเต็มเลยเนี่ย กำลังเผาอยู่เนี่ยเราไปลงเหมืองไปหาเหล็กรอบหนึ่งนะครับ
โอ้หิว
ไหนวะ
เดี๋ยวหนูจะทำที่ที่เผาง่าย
เจอเลดีแล้ว
กูเราตายมันจะตายกูเอากูเอาข้าวครับไหมวะกูเอาเนื้อไก่คว้าเพี้ยวะ ข้าวไหมวะ
ๆมาหินหน่อยดิ
อ๋อได้หมดแล้ว
เดี๋ยว
สวย
ได้เดี๋ยวพี่ลงเหมืองต่อละทอดทอดแต่ว่าทอดไปไหม
โอ้ย ดูดิ
กูกู
ฐานเดี๋ยววะ
กูไม่มีท็อตเลยลงเหมืองไงไม่มีท็อตวะ
พี่ครับสองอันแม่งเลย
Jesus
ไปพี่ลงตอนเช้าเดี๋ยวตอนเช้าเดี๋ยว
ต้องใช้เยอะ
เยอะเหี้ยเลยมาไม่รู้
เจ๊
เยอะเหี้ย
ไม่รู้ว่าตัดตัดมาเยอะก่อนตัดมาเยอะก่อนตัดมาเยอะก่อน
เดี๋ยวดิเฮ้ยรีบไปไหนวะ
ว้าว
วันนี้ไม่ว่างวันนี้จะทำของอยู่ไม่ว่าง
ว้าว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  ว้าวว้าวว้าว
อี
เนี่ย ว้ยตกลงตรงนี้แบบมาครับตรงได้เลย
อ๋อ ที่ไหนเนี่ยอ๋อใช่ How old are you อ๋อ shit ไอ้ สัตว์ creeper
I'm fine thank you
ไอ้เหี้ยคนเหล็กไปเยอะเลยสัตว์ต้องการเหล็กเยอะมากฐานด้วยสัตว์ฐานจะหมดโลกแล้วเหี้ย
สวย ลงมาข้างล่างเจอ
โอ้ย อยู่ดีก็จนเฉยเลยเหี้ยโคตรเหี้ยเลย
พอกูเข้ามาเนี่ยมันจนเลย
เออ เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูทำรางก่อนด้วยทำรางวะทำรางจากเนี่ยนั่นแหละเออ
สมมติ
ก็เอาเอาหินไปเผาให้มันให้มันเป็นหินธรรมดา
ก็คือสมมติสโตนแล้วเหรอ
แล้วก็เสร็จแล้วก็แล้วก็เอาไป
ไม่
เชี่ย
เอาเอาเอาหินหินที่เผาแล้วเก้าอันนั้นเราทำเป็นนี่นี่เว้ย
อ้าวเหรอ
เอามาเอามารวมกันเว้ย
เนี่ย
กด L
Creeper. Oh man.
ทำตะแก
ไหนวะ
น้ำตาจะไหล
เอ้ยทำไมคราวนี้ไม่เจอเหล็กเลยวะเหล็กหายไปไหนวะ
กูนี่แหละคุณ
อืม
<laughs> ไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเหล็กขอขอเหล็กเยอะเลยนะขอเหล็กเยอะเลย
ไม่ต้องทำ
ขอเล็ก
achievement ที่มันคล้ายๆกันด้วยหรือเปล่าหรือว่าทำอันไหนก็ได้
ไหนก็ได้นะ
ฆ่ากันฆ่ากัน
ไหนก็
พี่ achievement ปลดล็อกยังไงถ้าพี่ปลดล็อกแล้วพี่ก็ทำ
บอก
พี่ไม่รู้
บอกบอก
โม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 มามานี่มาโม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 
เหี้ยกับหมา
มากลับมานี่ ไปไหน
ไหนก็ได้ตัวแล้วหมาบอก
ไม่หนูยังไม่โต
เป็นอีดอยู่ ไม่ ไม่
ยังเป็น เดิม
ที่กระปุก ใช่ พี่รู้พี่รู้ไม่ต้องพูด
ไม่พูดเลย
ฉลาด creeper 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 โอ้โห เดี๋ยวพี่ฆ่าเดี๋ยวพี่ฆ่ามัน
ดิทัชมาคาลาลา โอ้ชิบหายแล้ว
ไอ้มาบ้ามึงมานี่
ตายแล้ว
พี่ตายหรือมันตาย
มันตาย
ไม่มาลอยได้
เฮ้ยหมามาเมื่อกี้เห็นพี่ก็เห็นด้วยบินไปเลย
จินสะ
หัวหนาพ่องอ่ะอะไร
เอ้าไม่ได้เย่เนาะ
คลิปนี้ครับผม <laughs> จบเพียงเท่านี้เลยครับวันนี้น่าจะ
วันนี้มันไม่เก่งไง
โอ้มันไม่ได้เยอะแต่คนเลยรำคาญ
ตัดนานนะครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ
Show me what's up. Take it all off. Take it off. Take it all off. Yeah. What if everything we do turns out amazing? What if drugs no longer make you feel?